โดยสบายดี มาเด้อ มาเด้อท่านผู้ชม มากินต้มข้าวเปียกนำกัน ต้มเส้นข้าวเปียกอยู่ลาวเด้อเนาะ ต้มข้าวเปียกหรือว่าต้มก๋วยจั๊บญวนเนาะ เส้นก๋วยจั๊บญวนหั้นนะ นี่เนาะ อันนี้ข้าวเปียกไก่โตนี้นะเนาะ มีหัวไชเท้าใส่นำเด้ ต้มเปื่อยๆ เปื่อยๆ เนาะ ตาแซ่บหอมเด้ เปื่อยๆ แซ่บๆ เนาะ โอ้ย มา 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 มากินนำกัน มีลูกชิ้นนำ มีต่อนเลือดนำเนาะ นี่ถ้วย 15,000 กีบ 15,000 กีบ ประมาณเท่าใดเนาะ 40 บาทฮอดบ่เนาะ ประมาณนั้นแหละเนาะ นี่มีแจ่วสุกี้นำเนาะ แบบนี้แล้วเฮาก็ปรุงหมากเผ็ดใส่ ซอสใส่เนาะ น้ำปลาซีอิ๊วเนาะ ปรุงใส่เนาะ ปรุงตามใจเด้อ อยู่ลาวมันจะมีแบบให้เฮาปรุงตามใจเลยเนาะ มา มา มากินนำกัน มากินนำกันท่านผู้ชมเนาะ ฮ้านนี้นี่นะ ฮ้านเจ๊เฮาเนี่ย เจ๊กองนี่นะ ราคาบ่แพง แล้วกะได้หลายอีกเนาะ บ่แพงเด้นี่ ถ้าเทียบกับฮ้านอื่นนี่ บ่อนอื่นแพงกว่านี้เด้นี่เนาะ แล้วกะมีผักมีหยังให้กับอีก โอ้ย ผู้ใดมาเที่ยวนำจะพาไปกินเด้อ <laughs> มา มา มาแซ่บๆ นำกัน มา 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 โดยขอบใจทุกการฮับชมเด้อ ขอบใจที่แวะมาเบิ่งมาชมเนาะ มื้อนี้ก็มารีวิวให้เบิ่งเนาะ ชวนมากินข้าวเปียกเนาะ หรือว่าก๋วยจั๊บญวนเนาะ อยู่ลาวเนาะ ราคาบ่แพง มา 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 กลืนน้ำลายแล้วตอนนี้ มากินนำกันเนาะ คันได้มาเนาะ หมู่เพื่อนผู้ใดมาหลิ้นนำ จะพามากินฮ้านนี้เนาะ มาซิมเบิ่งนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อ ขอบใจหลายๆ ไปละเด้อมื้อนี้เด้อ บ๊ายบาย